มิ
ไหว้พระรับศีล
สรณังคัจฉามิ
ทำบุญตักบาตรเนาะสำหรับวันนี้
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจาริปุริสยุคานิอาทังปุริสภุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยตาคิเนยโยอัญจริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
สหัสสะปิ
มิตสาวุทันตังคลีเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิกัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมปิยุจิตสาปาราติโกรัมปนาระวกมากมตาทยาคังกันติสุต กวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงกัจวรังอติมาตภูตังกาวะอิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคีตกากรรมติอัตถสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปตัง มารวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกาตวานากาธมุทรังอิวกาปินิยาจินจายทุตวจนะชนกายมาเชสันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิกมนังอธิอันตภูตังปัญญาอธิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันตพุจกะวิพุทธังมหิทิงปุเตนะเถระพุจเกนัทมาปยันโตอิตุปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิทุขาหติติพุจเกนะสุทา วิสุทธิชุติมีปิภกาทิทานังญาณาคเทนวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอาคคาทายโยวะตโนทินาทิเนสารเตมตันติยิตวะนะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยานโรสปานโย นาคาตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุยีทังกัมมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปดากินังปดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกันตวะนรพันตเต ปทากิเน
ถ้าสำหรับแม่ครัวเด้อถ้าภัตตาหารเสร็จแล้วก็ขอลำเลียงเข้ามาเด้อ
สำหรับมัตตกาภัตตาหารกับเสร็จสับเรียบร้อยยกเข้ามาเด้อยกเข้ามาเด้อ ลำเลียงเข้ามาซอยกันยกเข้ามา ซอยกันผู้ชายเนาะ ผู้ชายก็ได้เนี่ยครัวก็ดีซอยกัน
มันเข้าป่า ไปหา
ต่อกันเข้ามาเด้อลำเลียงเข้ามา ตาตาตา ปาตาเพิ่มของไปในโต๊ะของเด้อ ที่ปัจจัยให้ทาน ของเด้อ
เอาไปแจก เอาไปจ่ายมา
ผมนั่งยาก ผมก็นั่งยากด้วย
มันจำเออ
นั่งอยู่หันเดียวก็
นั่งยาก
ยากเออตาบ่ต้องยาก วางเลยวาง เจ้าของไปได้พุ่น
เอาอันนี้ออกอันนี้ออกไป
ไปได้จับเงิน มันจังบ่ส่วน มานี่มาพี่
เอาได้ครบแล้วดิ
ครับนี่ครบ
เป็นบริเวณ
มีอย่างอีก
เปิดไป
อ๋อเปิดแล้ว
ถวายของ
เป็นแล้วก็เชิญเจ้าภาพมายกภัตตาหาร
มาแม่
พระโยพระโย
เข้ามาแม่
เป็นมาลา นะครับเด้อ
ผู้ชายต้อง จับเตรียมตัวจับพระเขา หรือว่า คุณแม่ก็ได้เตรียม เตรียมตัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟังเลยเดี๋ยวถวายของพระคุณก่อน บอกว่าเออมานั่งเตรียมไว้คือ พร้อมแล้ว ว่าทำถวาย
ได้ยกขึ้นไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปาพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปุเชมะ จับบาตรจับพระเขาเด้อ เอาว่าสวัสดีอากาศตา อิมานิมายังพันเต มัตตกาภัตตานิ มุสุมุทุปาสาทัง วิหาเร จตุปัจจยานิ ปังสุกุลานิ จตุปัจจยานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกาภัตตานิ มุทุปาสาทัง จตุปัจจยานิ ปังสกุลานิ สัปริวลานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทินันจา ยาตกานันจา กาลกตานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณแม่ราตรีเพียงชื่นมาดาน พร้อมกับญาติพี่น้องทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกาภัตตาหาร ปาสาครึ่ง บังสกุล จตุปัจจัย และของบริวารทั้งหลายเหล่า นี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มาตกะภัตตาหาร ปราสาทเพิง บังสกุล และของบริวารทั้งหลายนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้า ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น มีคุณพ่อเจริญเพียงชื่นมาดาน จงได้รับ ส่วนกุศลผลบุญ ที่ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ได้อุทิศให้วันนี้ หากว่าดวงจิตตวิญญาณ ของคุณพ่อเจริญเพียงชื่นมาดาน ไปตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านไปถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
โอ้โห
บาทบาทหลวงพ่อนี่
หลายบาทครับ
เอาแม่จับแม่ แม่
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 แม่นาตีแม่นาตี ถวาย
เอาเอามามามาเจ้าก็ได้หลวงพ่อมาเก็บ
เอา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  เอา
บางอันสังฆทานไหมคือบ่ถวายเพิ่น
เอาสังฆทานสังฆทาน
<laughs> เอาตัง
เอาเป็นนั่งว่าเป็นถวายนั่งพร้อมกันถวายพร้อมกัน
อืม
โยม โยมได้สายสิญจน์มาแล้ว มาสัก
ครับ เดี๋ยวสิต้อง
ฮะ
มาเนี่ยเอามาเนี่ย เอาละเออเอา
พุทธพัฒนา อาทิยนิจาวตสังขารา
อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
อติอนิจจา
วรสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สัพเพสัตตามะ
รันติจามาริงสุจามาริสเร ทาเทวหังมาริสามิ นาทิเมตาสังสโย
ภาพไปเตรียมน้ำเลยเด้อไปตรวจ เอาเราตั้งจิตตั้งใจภาวนาพร้อมกันเลยเจ้าหน้าที่ค่อยเอาไปนะครับเริ่มฉันค่อยเอาไปจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว ส่วนมากเราผู้เฒ่าอยู่แต่ จิตใจอยู่ตรงตัวเวลา อ๋อ เอาต่อไปก็นำพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวังโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิสิตังปฏิตังตุหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพ
พะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะปิวาทนาสิริสนิจังบุตาปจายโนจัตตารุธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา รัง
สิเม อากาสิเม
ยาติมิตาสขาจะมิเปตานังตากินังทาชาบุเพปตมนุสารังนาหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโกตากินาทินนาสังฆ หิสุปฏิทิตาทิกรตังหิตายาสทานาโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิตาสิโตเปตานะปุชาจะกตาอุราราปรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ตุสัพพมัง
คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา
โสทิภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวดาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวดาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
สังฆโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เทวะทวายานามัทายานามัทนายานาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตถิยายาปนายาวิหิงสุการติยาพรหมจริยานุกายาอิทิปุรานันจะเวทนังปริหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาทิสามิยาตราจะเมภวิสันติอนวัจตาจะภาสุวิหานุจาติ
บุญญากัมเมนะอุปัชฌาย
กุโนตราอาจาริยุปการจามาตาปิตาจายาตกาปิยมามังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจาธัมมมาราชาอินทาจตุโลกปาราชเทวตายามุมิตามานุสาจามาจันตาวิกาปิจาสาเพสัตตาสุขีโหตุบุญญาณิปปทานิเมสุขังจติวิทังเดตุขิปังปะเปตาโอมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุเจนะจะขิปาหังสุรติเจวตานุปาทานาเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาตุมามังนาสันตุสัพพทาเยวายตาจาโตภะเวภะเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโคริยังหินามาราลพันตุโลกาสังกาตุจาริเยสุเมพุทธาธิปาวาโรนาโต ธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเทโสธรรมานุภาเวนะ มารุปัสสังลันตุมา ชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโนเอมังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันรังเกสีเสปัทวิโปกะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิคาตวานารคันตาเทปทากิเน ยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันรังเกสีเสปทวิโปกะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพังตาเท ปทากิเน พระของกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสาธุ ขอประชาสัมพันธ์ ขอบคุณทางอำเภอชุมแพ